โอเค หยุดนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนดีๆนั่งดีๆ ถุงเงินนั่งดีๆ ขอมือก่อน ขอมือข้างขวา ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นแล้ว ยืนขึ้นทำไงยืนขึ้น ยืนขึ้นโอเค หยุดก่อน ยืนขึ้น ที่รักยืนขึ้นครับยืนแล้ว ยืนแล้ว ยืน ยืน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 เกาะแม่เกาะแม่ยืนยืน ยืนยังไงยืนขึ้นอย่างนี้ยืนขึ้น เก่ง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  โอเค หยุดอย่าทำอย่างนี้ขอมือข้างซ้าย ขอมือข้างขวาไม่เอาข้างนี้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 ค่ะ